น่ารัก วันพ่อปีแรกของน้องแอบิเกล สายฟ้าพายุ พาน้องเกลนำพวงมาลัยไหว้พ่อน็อตวิศรุต จากที่ทราบกันดีว่าในวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันพ่อแห่งชาติ หลายๆคนก็ใช้โอกาสนี้มอบของขวัญให้กับคุณพ่อ เพื่อเป็นการแสดงความรักความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ รวมทั้งคนในวงการบันเทิงเองก็เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งเหล่าบรรดาแฟนคลับก็จะได้เห็นโมเมนต์อบอุ่นนี้เป็นประจำแทบทุกปี อย่างเช่นครอบครัวของซุปตาสาวชมพู่อารยา ที่ล่าสุดชมพู่ก็ได้โพสต์ภาพน่ารักน่ารักของลูกๆ พี่สายฟ้า พี่พายุและน้องแอบิเกล มาให้แฟนคลับได้ติดตามกันอีกแล้วค่ะ กับโมเมนต์สุดอบอุ่นในวันพ่อแห่งชาติปีนี้ ที่พี่สายฟ้าและพี่พายุ พาน้องแอบิเกลนำพวงมาลัยมาไหว้พ่อน็อตวิศรุตท่ามกลางแฟนๆเข้ามาชื่นชมในความน่ารักกันเป็นจำนวนมาก โดยส่วนใหญ่ก็บอกว่า โอ้ยแม่ชม ขอบคุณที่แบ่งปันรูปภาพดีๆให้เราได้อิ่มใจไปด้วยนะแม่ เห็นที่ไรก็ใจฟู น้องเกลได้ทั้งคุณพ่อคุณแม่อยู่ในคนเดียวกัน พี่สายเหมือนแม่ พี่พาเหมือนพ่อ ปีนี้คุณพ่อได้พวงมาลัยตั้ง3อันแน่ พวงมาลัยแม่สวยทุกเทศกาลจริงๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย